ห่างกันเพียงแค่กาย แต่ใจเราอยู่ใกล้กันเสมอ ปูแบล็คเฮด เปิดใจหลังนุ๊กซี่จากไป แต่ยังคงไว้ซึ่งความทรงจำและรักที่มั่นคงตลอดกาล ถึงแม้วันนี้ไม่มีเธออยู่ แต่ความรักที่ผ่านมาคือความทรงจำที่จะอยู่ในใจเสมอและตลอดไป สำหรับคู่ของปูแบล็คเฮดและนุ๊กซี่ ที่ครั้งหนึ่งเคยจูงมือกันมาเล่าเรื่องราว ความรักของทั้งคู่ที่มีแต่ความอบอุ่นและรอยยิ้มที่มอบให้แก่กัน ล่าสุดหนุ่มปูแบล็คเฮดได้ออกมาเปิดใจหลังจากที่นุ๊กซี่ได้จากไปตลอดกาล โดยเจ้าตัวเผยว่าเรื่องราวความรักของทั้งคู่ยังคงอยู่ในใจเสมอ ทั้งนี้เจ้าตัวยังเผยอาการป่วยของแฟนสาวและความกังวลต่างๆก่อนที่จะจากไปว่า ทุกครั้งที่ลืมตาจะเจอเขามองอยู่ตลอด พร้อมกับคำขอสุดท้ายจากแฟน อย่ายื้อให้ทรมานไปกว่านี้และก่อนวันที่นุ๊กซี่จะจากไป ความตั้งใจสุดท้ายที่อยากทำคือแต่งงาน แต่แล้วก็ไม่ได้ทำ เพราะนุ๊กซี่เข้าโรงพยาบาลไปก่อน และยังเผยอีกว่าทุกวันนี้มีเพลงหนึ่งที่แค่ร้องประโยคเดียวก็ร้องไม่ได้ เพราะการจากไปของแฟนสาว พร้อมยังเปิดใจ แม้คนรักจะจากไป แต่ไม่อยากลืม เพราะทุกเหตุการณ์ของทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นความทรงจำที่ดี